สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมตอนนี้ก็อยู่ใน ไอ ดี ของลูกกิลนะครับคุณ สิบแปด เค นี่ ชื่ออย่างเฟี้ยว <laughs> อยู่กิลพี่อาร์ตเอง อาร์ต สองพันยี่สิบ นะครับกิลนี้สร้างเมื่อปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง จะห้าปีแล้ว อ่ะไปฮะ สุ่มเกียร์กัน คุณ สิบแปด เค เนี่ยบอกว่า จัดเกียร์คริสต์มาสให้ผมหน่อยพี่อาร์ต คือ คุณ สิบแปด เค เขาเปิดกาชานะครับไปสองรอบแล้ว กาชาเกียร์นะครับเปิดไปสองรอบแล้วตอนนี้มีรูบี้ใน ไอ ดี อยู่ สี่พันหกร้อย ให้ผมเปิดให้หมดเลยแต่ไปลงตู้คริสต์มาสนะครับผม จะได้อะไรเดี๋ยวไปดูกันตอนที่เขาเปิดสองรอบตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ความพิเศษของเขานะครับ สองรอบที่เปิดออกไป ได้เกียร์มายองเนสสองอันครับผมโอ้โห ดวงพี่ก็ดีเกิน คุณ สิบแปด เค โคตรตึงครับผม มาวันนี้หยอดตู้คริสต์มาสกันเกียร์เกียร์ตู้เกียร์นะครับ มี buff ขึ้นมานะครับผม เพิ่มโอกาสได้รับหนึ่งวันนะตรงนี้เกียร์แปดดาวทั้งหมด จัดไปดี มา ยกเลิกสักหน่อยไหนๆตู้ buff ก็โผล่เข้ามาแล้วก็ปั้งเลยฮะ เดี๋ยวรู้เลย มา สี่พันหกร้อย รูบี้ตรงนี้จะเป็นยังไง เราจะไปกล่องสุ่มสองรอบเลยนะกล่องสุ่ม สามพัน รูบี้กับกล่องสุ่ม ห้าพัน รูบี้นั่นเอง เอ้ยเอ้ย ยังไง <laughs> ได้เกียร์เด็กน้อยมาสองชิ้นนะครับไปกันต่อ เดี๋ยวรู้เลย มา กระดิ่งครับมาแล้วฮะ เจ็ดแปดมาดิ ยังเลยอ่ะได้กระดิ่งอันเดียว ลุยต่อลุยต่อครับผม ต้องเข้าแล้วจังหวะเนี่ย มา ลูกบอลหกลูก กลายเป็นเกียร์หกเกียร์ หนึ่งในนั้นจะมีเจ็ดแปดหรือเปล่า กระดิ่งโผล่แล้วฮะ ยังไง ผ่านไปสามรอบแล้วครับไร้วี่แววมาก ไปกันต่อครับไปกันต่อยิงยาวไป เดี๋ยวรู้เลย เจ็ดแปดต้องเข้าเดี๋ยวเจ็ดแปด โอ้โห ไร้วี่แววครับไปกันต่อ เจ็ดแปดจะเป็นยังไง เจ็ดแปดเจ็ดแปด เกียร์เจ็ดเกียร์แปดจงมา อุ้ยตึงๆครับไม่ออกเลย ยังไงวะเนี่ยผ่านไปแล้วพันบี้นะครับ ลุยต่อลุยต่อ เฮ้ย เจ็ดแปดมาหน่อยดิ จี เอ็ม เสกมา มา โอ้โห ยังไงเนี่ย ไปต่อนะครับ ออกยากเหมือนกันนะตู้บัฟอะไรวะเนี่ย ตู้บัฟก็เสกเข้ามาหน่อยตู้บัฟ เกินไปเปล่า อุ้ยเจ็บเจ็บจุกจุกครับพักพักแป๊บหนึ่งไปดูดูนี้ว่าเลทมันเป็นยังไงนะครับ ดูเพื่อนๆดูนะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ โอกาสออกยากมากๆครับผม ใครจะเป็น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นวะเนาะ โอ้ยากเกิน นะถ้าดูบรรทัดบนสุดเลยนะครับโอกาสออกเกียร์แปดดาว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งในร้อยอ่ะโอ้หนึ่งในร้อย เจ็ดดาวก็ สองเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งร้อยอ่ะโอ้โหมันต้องโชคดีขนาดไหนวะเนี่ยคนที่ได้นะฮะ ไปต่อมา เปิดให้หมดเลยครับ สี่พันหกร้อย รูบี้ตรงนี้ ยังไงขายบอลมาฮะ บึ๊บ เราจะเป็น <laughs> เราเป็นจะเราจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นหรือเปล่านะ มา โอ้โหยาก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 แล้วแต่ละชิ้นเนี่ยมันแยกไปเองนะ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ อีกอู้ยากเกิน อู้ ตึงๆฮะ ยากยากจริงยากจริงไปกันต่อไปกันต่อ ขอให้เข้านะคุณ สิบแปด เค เอ้ยเกินไปเกินไป เกินไปแล้ว เปิดมา สองพัน รูบี้ครับตู้บัฟไม่ออกเลยฮะ สองพัน รูบี้ ผมจะกลับไปที่ตู้รวมนะครับ ไปตู้รวมหน่อย มา ตู้รวมเข้านะไฮนะฮะ จี เอ็ม จะหลอกกันทำเพื่ออย่างเงี้ย เปิดตู้รวมก่อนเปิดตู้รวมก่อน ตู้บัฟ สองพัน ไม่ออกแม้แม้แต่ชิ้นเดียวครับโอ้โหออกยากจัด อันนี้ผมย้ายมาตู้รวมแป๊บนะฮะ โอ้โหไม่ว่าจะตู้ไหนครับเหมือนเดิมครับออกยากเย็นฮะ เอาเว้ยสู้เขาสู้เขา เกียร์เจ็ดเกียร์แปดต้องเข้าเดี๋ยวจังหวะเนี้ย โอ้โห ผ่านไปแล้ว สองพันหกร้อย อ่ะ สองพันหกร้อย นะครับยังไร้วี่แววอยู่เลยอ่ะ ไปต่อฮะ เฮ้ย เฮ้ย อู้ เพื่อนๆดูเซตนี้นะครับ หกชิ้นคริสต์มาสหมดเลย เป็นภาพที่หายากเหมือนกันนะ อู้ อันนี้ตู้รวมออกดีจังนะแบบเนี้ยเกียร์แบบเนี้ยออกดีมากเลยฮะ สำหรับผู้เล่นใหม่ดีกว่ามาเปิดตู้รวมครับ ได้เยอะ เกียร์คริสต์มาสได้เยอะแน่นอน ไปกันต่อ แล้วเจ็ดแปดละจ๊ะ เจ็ดแปดอยู่ไหนอะจ๊ะ โอ้ยเกินไป เกินไปแล้วเกินไปแล้ว อุ้ย เปิดไป สามพัน รูบี้แล้วนะฮะ เจ็ดแปดไม่ออกเลย สามพัน บี้ ตึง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  จี เอ็ม เอ้ย ผมว่านะ โดน จี เอ็ม กลั่นแกล้งแล้วล่ะ มา ตู้รวมต่อ ยกเลิกยกเลิกสักหน่อยสามรอบไป โอ้ย จี เอ็ม กลั่นแกล้งวะเนี่ยคุณ สิบแปด เค กุมขมับเลย มับ เจ็ดแปดอยู่ไหนอะเจ็ดแปด โอ้โห เหลือพันบี้แล้วว่า มึนๆตึงๆครับผม เกินไป โอ้โหเกินไปครับเหลือพันบี้ ผ่านไป สามพันหกร้อย รูบี้อะเกียร์เจ็ดเกียร์แปดไม่ออกสักชิ้นเดียวนะครับผม รวมถึงเกียร์กบด้วยไม่เห็นเลยฮะ อุ้ยยังไงวะเนี่ย มีกินโทคีสองตัว ตัวนี้ก็อย่างเฟี้ยวเลยนะ ใส่ชุดซานต้า เอามาแจกหน่อยดิโอ้แล้วมันเป็น พี ร้อยเลยนะ ใครซื้อมานี่เฟี้ยวเลยนะ พี ร้อย โอ้โห อย่างเท่ ตัวนี้ พี สามสิบ ไป ลุยกันต่อ เหลือแปดร้อยรูบี้นะครับ ตู้รวมนี่แหละ ไป ออกยากมาก ออกยากสุดๆครับ ไม่ไม่เห็นเลยแม้แต่ชิ้นเดียวอ่ะ โอ้โห เกินไป เกินไป เกินไปครับผม เปิดมายองเนสมีเนี่ย แต่พี่เขามีมีมามายองเนสเยอะแล้วนะ อ่า เดี๋ยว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  ตรงนี้ต้องเข้าแล้วล่ะ อีกสามรอบใช่ไหม จี เอ็ม ผมว่าแสบมากฮะ จี เอ็ม ไม่ใส่ตู้ให้เลยครับผม หรือเขาเห็นเรามีกินโทคิคิดมั่นหรือเปล่า เขาเลยไม่ให้ ได้แต่หกเจ็ดนี้แหละ ไม่ใช่ได้แต่ห้ากับหกอยู่เงี้ยแหละ ตู้รวม ตู้รวมก็แล้ว ไม่ออก ตู้บัฟก็แล้ว โอ้โห ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับผม ชิ้นเดียวเนี่ยนะ เกือบ ห้าพัน รูบี้ โอ้โหพระเจ้า เกินไป ได้ชิ้นเดียวครับ เกือบถอดใจแล้วพี่อาร์ตโอ้โหถ้าเปิดว่าเปิด สี่พันหกร้อย ไม่ออกเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะ หนักเลยฮะ และนี่คือรอบสุดท้ายครับผม ได้ปืนแปดมาชิ้นเดียว โอ้โห รอบสุดท้ายจะเป็นยังไง หมวกกวาง อุ้ย ลูดอฟนะครับ ลูดอฟ ลูดอฟ ลดระยะเวลาสร้าง Ranger ใส่สายพลังครับผม สรุปนะครับ สี่พันหกร้อย รูบี้ได้ปืนกระบอกหนึ่งกับหมวกกวางครับ แค่นั้นเองครับ เกินไป เกินไป เกินไปสุดๆครับ ต่อไป ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดกล่อง เขาเรียกว่าอะไรนะ กล่องสุ่ม กล่องสุ่ม เราสุ่มคริสต์มาส เราก็สามารถลุ้นกล่องสุ่มโคลมโบได้ ขอให้ได้มายองเนสนะครับ ขอให้ได้ข้าวราดมายองเนส ผมจะกดกล่องกระโดดสามรอบนะ หนึ่ง สอง และสามครับไปเว้ยมายองเนส มายองเนสไม่เข้าฮะได้เข้าลาดกินโทคีครอบจักรวาลครับผม แต่ก็ยังดี ค่า skill สวยนะ ลดแร่หลบต้านครบสูตรครับผมอัปเกรดธาตุไปเลยตึงๆครับผม ได้อยู่ รอบนี้ครับกล่องสุ่มกล่องที่สองผมจะกดกล่องกระโดดห้าครั้งนะ ดูซิจะเป็นไง หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าครับไปเว้ย โอ้ <laughs> มายองเนสไม่ออกอ่ะ อันนี้แบบว่าอัปเกรดธาตุเป็น อัปเกรดธาตุธาตุน้ำอ่าเป็นธาตุน้ำนะผม มีลดแร่ หลบ skill ความแม่นยำทักษะ ไม่มีต้านไม่เป็นไรไปหาต้านช่องกลางกับช่องหน้าเอานะลูก อัปเกรดธาตุได้อยู่เฟี้ยว ล่มอะไรมันอยู่ช่องหลังวะ ปกติล่มเป็นอาวุธน่าจะอยู่ช่องหน้านะ โอเคประมาณนี้ครับผม โอ้โหยังตึงฮะ เกียร์แปดดาวออกชิ้นเดียวนะครับสำหรับเกียร์คริสต์มาส คุณ สิบแปด เค สิบแปด เค กุมขมับแล้วป่านนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดู เกียร์ดิอ่านี่ครับ ปืนคริสต์มาสครับผม หล่อเท่เลย ลดระยะเวลาสร้างโจมตีโดนแน่นอนนะโจมตีไกลใส่สายว่องไวครับผม สุดเฟี้ยวสุดเฟี้ยว ออกมา แต่ผมชอบตัวนี้มากเลยนะ กินพีร้อย สุดตึงสุดตึง โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย